สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ช็อก เลิกสามี ต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ขาเตียงหัก นาตาลี แกโบว่า เปิดใจแยกทางกับสามี กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว สวยเก่ง ชีวิตดีดี ดูน่าอิจฉามากๆ สำหรับนาตาลี เกลโบว่า อดีตนางงามจักรวาล มิสยูนิเวิร์ส สองพันห้า แต่ล่าสุดก็มีเรื่องราวสุดช็อก เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก ในรายการ Woody เอฟ เอ็ม รับเป็นเรื่องยากที่สุด และเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หลังแยกทางกับสามีนักธุรกิจ และต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีหลายอย่างเกิดขึ้น ตั้งแต่ที่เราพูดคุยล่าสุด ผมพบกับคุณกับอดีตสามี และลูกสาวของคุณ และนั่นเป็นครั้งแรก แต่แล้ววันนี้คุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณผ่านอะไรมาบ้าง นาตาลีบอกว่า ฉันก็แปลกใจเช่นกัน เมื่อต้องทำ เมื่อฉันได้ตระหนักว่าสิ่งนี้จะไม่อยู่กันตราบชั่วนิรันดร์ เมื่อเราใช้ชีวิตและเติบโตขึ้น เราเปลี่ยนแปลงไปสูงอย่างแท้จริง บวกกับการพัฒนาจิตใจไปด้วย และมาถึงจุดหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มตระหนักได้ว่าการเลิกลาไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณอยู่ด้วยกัน คิดว่าอยู่ด้วยกันก็ดี เลิกกันก็แย่ เราไม่ได้ถูกกำหนดให้อยู่กับคนคนเดียวเสมอไป หากอัตราการเติบโตแตกต่างกันมาก ที่จะพาคุณเข้าสู่ช่วงต่างๆของชีวิต ดังนั้นฉันจึงคิดตั้งแต่แรกแล้วว่า นี่คือคนที่ฉันจะเติบโตด้วย และใช้ชีวิตที่เหลือของฉันด้วยกันกับเขา แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันพูดถึงเรื่องนี้ ผมหวังว่าคุณจะสบายดีเมื่อเราพูดถึงเรื่องนี้ นาตาลีบอกว่าแน่นอน ฉันพร้อมจะพูดเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหว โดยเฉพาะได้เห็นหน้าลูกสาวของฉัน ต้องเผชิญกับหน้ากับการแยกทางของพ่อแม่ของเธอ ฉันรู้สึกว่าเธอไม่สมควรได้รับความเจ็บปวดใดๆ นั่นเป็นส่วนที่ยากที่สุดสำหรับฉัน ฉันอยากให้เธอมีความคิดที่มั่นคงว่าครอบครัวคืออะไร การแต่งงานคืออะไร ความรักคืออะไร และน่าเสียดาย ฉันรู้สึกว่าไม่สามารถให้เธอได้ เพราะพ่อของเธอและฉันแยกทางกันและหย่าร้างกัน และแม้ว่าฉันจะเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้ว เราสามารถจัดหาสิ่งนั้นให้เธอได้ มันยาก มันไม่ง่ายเลย ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าความคิดทั้งหมดของฉัน เกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ ซึ่งฉันกำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ตอนนี้ หากคุณสามารถสร้างวิหารแห่งความรักในตัวคุณก่อนได้ โอบกอดตัวเองและรักตัวเองอย่างเต็มที่ คุณสามารถสร้างแบบนั้นได้โดยไม่มีเงื่อนไข วิหารแห่งความรักกับบุคคลอื่น และนั่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรักนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันหรือไม่ก็ตาม คุณสามารถถูกแยกออกจากกันด้วยระยะทางตามสถานการณ์ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ความรักก็ยังคงอยู่ตรงนั้น คุณยังคงให้เกียรติความรักนั้น และต้องปรารถนาให้คนอื่นได้ดี และเห็นพวกเขาประสบความสำเร็จ และทำสิ่งอัศจรรย์แก่พวกเขาเท่านั้น ฉันรู้สึกว่าในกรณีนี้ ฉันยังพยายามสร้างวิหารแห่งความรักอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือต้องมาจากบุคคลอื่น คุณกำลังบอกว่าคุณยังมีความรักต่ออดีตสามีของคุณใช่ไหม นาตาลีบอกว่าฉันอยากจะเชื่อว่าฉันมีความรักแก่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ และนั่นคือภารกิจในชีวิตของฉัน คือการสามารถพูดสิ่งนั้นได้ ฉันรักมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือความอ่อนไหวที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน นาตาลีบอกว่าไม่ เพราะว่าฉันเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนหน้านี้ อย่างที่คุณรู้ และฉันเคยหย่าร้างมาก่อน แต่ยังไม่เคยมีลูก นี่คือชีวิตที่แตกต่างและใหญ่มาก และฉันสามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ดีขึ้นมากกว่าตอนที่ฉันเคยทำ เพราะฉันโตและมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้ว ฉันได้เรียนรู้ต้องรับผิดชอบอีกชีวิตอีกคนที่มีค่ามาก มันไม่ง่าย ดังนั้นฉันจึงมีสมาธิกับมันจริงๆ เพื่อให้แน่ใจว่าลูกจะไม่ได้รับผลกระทบจากมัน หรือให้กระทบน้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ การเรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวาง เคยได้ยินแนวคิดเรื่องการยอมแพ้หรือไม่ แนวคิดทางจิตใจ นั่นก็เหมือนกับการทดสอบจริงๆ ฉันจะยอมแพ้และยอมรับทุกสิ่งนั้นมาทางฉัน เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตของฉัน ซึ่งเป็นการหย่าร้างและการแยกทางกัน และมันผ่านมาได้เหมือนกับว่าจักรวาลกำลังทดสอบฉัน ดังนั้นการผ่านอะไรก็ตามก็จะง่ายขึ้น นั่นคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ